โรงเรียนพะเยาประสาธน์วิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ 9 หมู่ 10 บ้านห้วยเคียน ตำบลท่าจำปี อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 36 พะเยาเชียงราย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2523 โดยกำนันผลมั่นคง และคณะกรรมการสภาตำบลต๊ำ ได้ร่วมมือกันสร้างอาคารเรียนชั่วคราว จำนวน 1 หลัง 3 ห้องเรียน มูลค่า 80,000 บาท โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ จำนวนนักเรียนเปิดเรียนครั้งแรก 86 คน มีพื้นที่ทั้งหมด 61 ไร่ ทิศเหนือ จดลำห้วยเคียน และลำเหมืองสาธารณะ ทิศใต้จดบริเวณทุ่งนาชาวบ้าน ทิศตะวันออก จดบริเวณบ้านชาวบ้านห้วยเคียน ทิศตะวันตก จดบริเวณทุ่งนาชาวบ้าน จำนวนผู้บริหารตั้งแต่เปิดการสอนครั้งแรกถึงปัจจุบันจำนวน 10 คน ผู้บริหารคนแรก นายแสวงจันถนอม ผู้บริหารคนปัจจุบัน นายพีรพันธ์จอมูล ระยะเวลาเปิดการเรียนการสอนรวม 32 ปี พุทธศักราช 2523 ถึง 2555 ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 13 ห้องเรียน แผนการจัดชั้นเรียน 2 2 2 3 2 2 มีโรงเรียนประถมศึกษาในเขตพื้นที่บริการจำนวน 10 โรงเรียน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นายชัยวิทย์เรือนวงศ์ ข้อมูลนักเรียน นักเรียนทั้งหมด 364 คน ชาย 150 คน หญิง 214 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 201 คน ชาย 96 คน หญิง 105 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 163 คน ชาย 54 คน หญิง 109 คน ข้อมูลครู บุคลากร ผู้บริหารจำนวน 2 คน ครูประจำการจำนวน 25 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว จำนวน 11 คน พระพุทธรูปประจำโรงเรียน สมเด็จพระพุทธมงคลนิมิตร เป็นพระพุทธรูปปางประทานพร พระครูสุนทรพุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดตำน้ำล้อม อัญเชิญมาจากสำนักสงฆ์น้ำตกจำปาทอง โดยมีคุณแม่จันสมเพียรจริง เป็นผู้สร้างฐานที่ตั้งพระพุทธรูปถวาย สีประจำโรงเรียน คือ สีน้ำเงินชมพู สีน้ำเงิน เป็นสีแห่งความร่มเย็น มั่นคงและเจริญงอกงาม สีชมพู เป็นสีแห่งความรัก ความสมานสามัคคี สัญลักษณ์ของโรงเรียน รูปดอกฝ้ายบานในวงกลม แห่งคติธรรมของโรงเรียน ดอกฝ้ายเป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่สวนฝ้ายบริเวณก่อตั้งโรงเรียนครั้งแรก ในอดีตก่อนสร้างโรงเรียน พื้นที่บริเวณของโรงเรียน เป็นพื้นที่ในการปลูกดอกฝ้ายจำนวนมาก ซึ่งดอกฝ้ายในที่นี้เป็นดอกฝ้ายสีขาว ใช้สำหรับทอผ้า และทอเป็นผ้ามัดมือ สายสิญจน์ คติธรรมของโรงเรียน วิริเยนทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนพะเยาประสาธน์วิทย์ เป็นอุทยานการศึกษา พัฒนาคุณธรรม ผู้นำวิชาการ ประสานชุมชน สร้างคนสู่วิชาชีพ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส รักการทำงาน เอกลักษณ์ของโรงเรียน อุทยานการศึกษา แหล่งพัฒนาทักษะชีวิต พันธกิจ 1. เร่งรัดขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อเพิ่มจำนวนนักเรียน 2. เพื่อเสริมสร้างการปฏิรูปการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ 3. ส่งเสริมการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพ ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. พัฒนานักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะงานอาชีพ และคุณภาพชีวิต 5. พัฒนาครู นักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม 6. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน 7. ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึก ษา สร้างทักษะการเรียนรู้ งานอาชีพ และทักษะชีวิต 8. พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เป้าประสงค์ นักเรียนมีประสบการณ์เรียนจากการคิด การลงมือทำ สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเอง มีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม ตามมาตรฐานการศึกษา สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและสังคมได้อย่างมีความสุข ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายและตัวชี้วัด กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับมัธยมศึกษา ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาสู่ระดับสากล และส่งเสริมการมีงานทำ วงเล็บ ยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 1-2 กลยุทธ์ สพฐ.ข้อ 1 กลยุทธ์ สพม.เขต 36 ข้อ 1 กลยุทธ์ที่ 2 ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วงเล็บ กลยุทธ์ สพฐ.ข้อ 2 กลยุทธ์ สพม.เขต 36 ข้อ 2 และตัวบ่งชี้ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการมัธยมศึกษายุคใหม่ กลยุทธ์ที่ 3 เพิ่มโอกาสทางการศึกษา วงเล็บ ยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการข้อ 3 กลยุทธ์ สพฐ.ข้อ 3 กลยุทธ์ สพม.เขต 36 ข้อ 3 และตัวบ่งชี้ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการมัธยมศึกษายุคใหม่ กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ วงเล็บ ยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการ ข้อ 4-6 กลยุทธ์ สพฐ.ข้อ 4 กลยุทธ์ สพม.เขต 36 ข้อ 4 และตัวบ่งชี้ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการมัธยมศึกษายุคใหม่ กลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน วงเล็บ ยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการข้อ 5 กลยุทธ์ สพฐ.ข้อ 5 กลยุทธ์ สพม.เขต 36 ข้อ 5 และตัวบ่งชี้ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการมัธยมศึกษายุคใหม่
ข้อมูลอาคารสถานที่อาคาร1อาคารเรียน2ชั้นแบบ216ลอาคาร2อาคารเรียน2ชั้นแบบ CS 213อาคาร3อาคารเรียน3ชั้นแบบ316ลอาคารประชาสัมพันธ์ อาคารดนตรีอาคารโรงฝึกงานคหกรรมเกษตรกรรมอาคารหอประชุม
ผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2552 1. ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2552 2. ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดพะเยา เข้าร่วมกิจกรรม ตลาดสินค้าน่ากินน่าใช้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2552 วันที่ 23-25 เมษายน 2552 ณ เมืองทองธานี 3. นายเจนภพ เติงกิ่นจันทร์ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเยาวชนที่มีความสามารถดีเด่น เข้าพบนายกรัฐมนตรี ในวันเด็กแห่งชาติประจำปีการศึกษา 2552 4. นางสาวประภาศรีพัญญา ได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนผู้มีความประพฤติดี มีคุณธรรมของจังหวัดพะเยา ปีการศึกษา 2553 1. ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยา เข้าร่วมสาธิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลงานนักเรียน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ สุดยอดเด็กไทย ก้าวใหม่ที่ไกลกว่า ปีการศึกษา 2553 วันที่ 26-28 มกราคม พุทธศักราช 2554 ณ เมืองทองธานี 2. โครงการวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชนะการแข่งขันวิชาการ วิชาชีพระดับเขตพื้นที่ ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 พะเยาเชียงราย เข้าร่วมการแข่งขันในงาน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ สุดยอดเด็กไทย ก้าวใหม่ที่ไกลกว่า ปีการศึกษา 2553 วันที่ 26-28 มกราคม พุทธศักราช 2554 ณ เมืองทองธานี 3. ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง 4. ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับภูมิภาค การแข่งขันนวัตกรรมพลังงานทดแทน ในการประกวดสุดยอดเยาวชนพลังงานทดแทน ประจำปี 2553 5. ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันร้องเพลงชาติระดับจังหวัด 6. นายเจตริน เจิงกิ่นจันทร์ ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเยาวชนที่มีความสามารถดีเด่น เข้าพบนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีการศึกษา 2553 7. เข้าร่วมโครงการประเมินผลงานนักเรียนนานาชาติ พิซซ่า 2009 ของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 8. เข้าร่วมโครงการวัดรอยเท้าคาร์บอนของโรงเรียน กับมูลนิธิสิ่งแวดล้อมไทย ปีการศึกษา 2553 9. ได้รับรางวัลที่ 1 บทความวารสารโรงเรียนวิถีพุทธ รู้ตื่นและเบิกบาน ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2553 ปีการศึกษา 2554 1. ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาการประจำปี 2554 ดังนี้ เหรียญทอง 17 เหรียญ เหรียญเงิน 13 เหรียญ เหรียญทองแดง 10 เหรียญ 2. นายเจตลินเจิงกินจันทร์ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2554 เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีการศึกษา 2554 เข้าพบนายกรัฐมนตรี ณ ทำเนียบรัฐบาล 3. ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนในฝัน วงเล็บ โรงเรียนดีประจำอำเภอ ปีการศึกษา 2554 4. ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดระดับประเทศ ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ด้านสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ปีการศึกษา 2554 5. โครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชนะการแข่งขันทักษะวิชาการวิชาชีพ ระดับเขตพื้นที่ ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 พะเยาเชียงราย เข้าร่วมแข่งขันทักษะในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2554 ณ เมืองทองธานี 6. ได้รับการคัดเลือกจากสพม.เขต 36 เป็นตัวแทนนำเสนอผลงานนักเรียน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ณ เมืองทองธานี 7. ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนระดับภาคเหนือ เข้าร่วมโครงการคิดดีทำดี 84 โครงการ ถวายในหลวงของไทยทีวีสีช่อง 3 8. นายพีรพันธ์จอมมูล ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารดีเด่น ประจำปี 2554 กลุ่มย่อยที่ 5 สพม 36 9 ครูได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัล 100,000 ครูดี ประจำปี 2554 จำนวน 4 ท่าน ได้แก่ 1. นางรัติรัตน์ธิราช 2. นางนันติยาเรือนน้อย 3. นางวิไลวัฒนาพร 4. ว่าที่ร้อยตรีสิทธิสิทธิ์จินดา 10. ครูผู้สอนได้รับการคัดเลือกเป็นครูผู้ปฏิบัติการสอนดีเด่น ประจำปี 2554 กลุ่มย่อยที่ 5 สพม 36 จำนวน 10 ท่านดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้แก่ นางรัติรัตน์ธิราช
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ได้แก่ นางลักษณาวรรณ พวงสุวรรณ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้แก่ นายคณสิทธิ์สุรวงศ์
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้แก่ นายสมาน เกียรติกุลพัฒนา
กลุ่มสาระสังคมศึกษา ได้แก่ นางสุภรักษ์จอมโพ
กลุ่มสาระสุขศึกษา ได้แก่ นายนพรัตน์เสมอเชื้อ
กลุ่มสาระศิลปศึกษา ได้แก่ นายบัณฑิตชัยเมือง
กลุ่มสาระการงานอาชีพ ได้แก่ นางวิไลวัฒนาพร
งานแนะแนวการศึกษา ได้แก่ นางนาถสุคนธ์ กาตสาย
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม ได้แก่ นายชัยพร ธรรมโยธิน
11 คะแนนเฉลี่ยการสอบระดับชาติ วงเล็บโอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2554 คะแนนเฉลี่ย 8 รายวิชา 42.47 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ และคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ เราจะก้าวไปข้างหน้า เพื่อพัฒนาชาติไทย งานสารสนเทศและประชาสัมพันธ์ โรงเรียนพะเยาประสาธน์วิทย์ สวัสดีค่ะ